คุณผู้ชมคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมหลาย ๆ พื้นที่ในอำเภอหาดใหญ่ถูกเนรมิตให้กลายเป็นประเทศเวียดนามค่ะคุณผู้ชมโดยกองถ่ายซีรีส์ The Sympathizer ค่ะคุณผู้ชมซีรีส์จาก เอ ทเวนตี้โฟร์ นะคะแล้วก็ HBO นะคะซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นให้กับชาวหาดใหญ่เป็นอย่างมากเลยคุณผู้ชม จริง ๆ ก่อนหน้านี้มีข่าวจากทาง Deadline ออกมาบ้างแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าทางทีมงานเลือกลอสแอนเจลิสแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเป็น location ถ่ายทำนะคะเพียงแต่เราไม่ทราบว่าเป็นจังหวัดไหนก็เท่านั้นเองนะคะโดยก่อนนั้นก่อนหน้านี้ทีมงานมาถ่ายทำที่หาดใหญ่เนี่ยก็จะมีไปถ่ายทำแล้วนะคะก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทรามาแล้วด้วยนะคะพูดถึงซีรีส์ The Sympathizer ก่อนนะคะคุณผู้ชม ซีรีส์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายขายดีค่ะคุณผู้ชมที่ถูกตีพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะโดยศาสตราจารย์เวียดทานเหงียนค่ะศาสตราจารย์ด้านการศึกษาและเชื้อชาติอังกฤษและอเมริกาที่มหาวิทยาลัย Southern California นะคะแล้วก็เป็นนักประพันธ์ด้วยชาวเวียดนามอเมริกันนะคะนอกจากจะเป็นนวนิยายขายดีแล้วนะคะนวนิยายเรื่องนี้ยังได้รับรางวัลพูลิเซอร์สาขานวนิยายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์ที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะคะแล้วก็ยังได้รับการขนานนามว่าเป็น The New York Times Editor Choice ด้วยนะคะ The Sympathizer เป็นเรื่องราวที่เล่าย้อนไปถึงรัฐบาลเวียดนามใต้ในสมัยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะคุณผู้ชม เป็นเรื่องของการลี้ภัยของชาวอเมริกันในลอสแอนเจลิสนะคะแล้วก็ผ่านมุมมองของสายลับคอมมิวนิสต์นอกเครื่องแบบลูกครึ่งเวียดนามฝรั่งเศสนั่นเองนะคะซึ่งตัวละครเอกของเรื่องเนี่ยไม่มีชื่อเรียกนะคะโดยเรื่องราวก็จะเล่าตั้งแต่การล่มสลายของไส้งอนนะคะไปจนถึงค่ายผู้ลี้ภัยแล้วก็การย้ายถิ่นฐานจากเวียดนามไปยังชุมชนพลัดถิ่นในลอสแอนเจลิสจนถึงช่วงเวลาที่เขาเนี่ยได้เป็นที่ปรึกษาด้านภาพยนตร์สงครามเวียดนามและกลับมาถูกจำคุกที่เวียดนามในเวลาต่อมานะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวระทึกขวัญค่ะคุณผู้ชมถ่ายทอดมุมมองโดยผู้กำกับพักชานอุกค่ะคุณคุณผู้ชมเป็นผู้กำกับชาวเกาหลีใต้นะคะนำแสดงโดยฮัวซอนเดย์ค่ะนักแสดงชาวออสเตรเลียเชื้อสายเวียดนามนะคะที่หลายๆคนรู้จักจากผลงานคาวบอยบีบ๊อบนั่นเองนะคะแต่สิ่งที่แฟนๆสนใจในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือว่าซีรีส์เรื่องนี้ได้นักแสดงชื่อดังอย่างโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะคะหรือที่เรารู้จักกันนะคะจากบทบาทของไอรอนแมนมาร่วมแสดงด้วยนะคะแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ร่วมกับผู้กำกับนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีดอนแมคคาร่านะคะซูซานดาวนีย์นะคะภรรยาของโรเบิร์ตนะคะแล้วก็แมนดาเบอร์เรลนะคะสำหรับทีมดาวนี่นีฟฟิชแมนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะทำหน้าที่ควบคุมการผลิตผ่านทาง Rhombus Media นะคะนอกจากนี้ซีรีส์ยังมีนักแสดงชื่อดังอีกมากมายนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นซานดาโอจากซีรีส์ Killing Eve นะคะเกียวชินค่ะคุณผู้ชมจาก Dynasty นะคะเฟสเหงียนคานนะคะแล้วก็มีตัวเลแล้วก็อลันจองด้วยนะคะคุณผู้ชมทีนี้มาในเรื่องของ location ถ่ายทำกันบ้างค่ะคุณผู้ชมทีมงานเลือกใช้ พื้นที่ไหนในหาดใหญ่กันบ้างนะคะ location ในหาดใหญ่ที่พอจะทราบนะคะคุณผู้ชมก็จะมีร้านอ้าค่ะคุณผู้ชมสายสองนะคะก็มีโรงแรมถิ่นเอกนะคะคุณผู้ชมมีตลาดกิมหยงนะคะแล้วก็วงเวียนน้ำพุใกล้ๆกับช่อง สิบเอ็ด นี่เองนะคะแต่ว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ไปนะคะไม่ทราบเหมือนกันว่าน่าจะเป็นถ่ายทำกันในเวลากลางคืนนะคะซึ่งส่วนตัวดิฉันคิดว่าน่าจะมีอีกค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทีมงานเนี่ยใช้เวลาปักหลักถ่ายทำซีรีส์ที่หาดใหญ่เนี่ยนานถึง ยี่สิบสอง วันทีเดียวนะคะอย่างบริเวณวงเวียนน้ำพุเขาถ่ายกันในช่วงเวลากลางคืนนะคะอันนี้จากการพูดคุยกับคุณเจ้าของเพจหลงชัตเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าทีมงานเนี่ยใช้เวลาเซตฉากถ่ายทำรวดเร็วมากๆเลยคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าไปตามสถานที่ที่ดิฉันกล่าวไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะไม่เห็นการเซตฉากแบบนี้แล้วนะคะเขาเก็บหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมอันนี้ต้องขอบคุณภาพจาก Facebook เพจหลงชัตเตอร์นะคะแล้วก็ Facebook คุณร้อยลีด้วยนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยไปถ่ายไม่ทันจริงๆนะคะจากการอ่านคอมเมนต์ของชาวหาดใหญ่เนี่ยก็มีคอมเมนต์หลายมุมมองเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าบางส่วนเนี่ยรู้สึกภูมิใจนะคะที่ location ที่หาดใหญ่จะได้ปรากฏสู่สายตาชาวโลกผ่านทางสตรีมมิ่ง เอช บี โอ Go แต่บางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าในเมื่อทีมงานเนี่ยเซตเป็นประเทศเวียดนามแบบนี้แล้วแล้วแล้วเราจะได้อะไรใช่ไหมคะและทีนี้ดิฉันส่วนตัวคิดว่าในเรื่องของเศรษฐกิจและรายได้เนี่ยคุณผู้ชมเราได้แน่นอนนะคะด้วยซีรีส์ที่ฟอร์มใหญ่ขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ต้องมีทีมงานหลายร้อยนะคะมาใช้ชีวิตแล้วก็มาใช้จ่ายที่ประเทศไทยสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ได้อีกด้วยนะคะแล้วก็เมื่อซีรีส์ลงสตรีมมิ่งแล้วคุณผู้ชมหาดใหญ่ก็จะเป็นที่รู้จักในฐานะของ location ถ่ายทำ The Sympathizer ด้วยและยังสามารถที่จะส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อีกด้วยนะคะคุณผู้ชมส่วนเรื่องที่ว่าดาราดังระดับโลกอย่างโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์มาไทยหรือเปล่านะคะอันนี้ดิฉันไม่ได้ยินว่าทางดาวนีย์จูเนียร์มาหาดใหญ่นะคะคุณผู้ชมแต่ดิฉันได้ยินว่าเขาเนี่ยมาไทยเมื่อเดือนที่แล้วค่ะคุณผู้ชมมีภาพของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ปรากฏเคียงคู่กับเดวิดฮาร์ดวิกนะคะเชฟเจ้าของรางวัลสองดาวมิชลิน head chef ของโรงแรมอิกนิแบงคอกนะคะซึ่งนอกจากนี้เนี่ยยังมีแฟนๆเนี่ยเคยบังเอิญเจอโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ที่สยามด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับซีรีส์ The Sympathizer มีกำหนดที่จะลงสตรีมมิ่งใน เอช บี โอ Go ในปี สองห้าหกเจ็ด นะคะนั่นก็คือปีหน้านั่นเองนะคะใครอยากชมบรรยากาศของเมืองหาดใหญ่ผ่านทางซีรีส์เรื่องนี้ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ